เรามั่นใจมากขึ้นค่ะ
คุณแคทเองเนี่ยก็วางแผนจะเป็นครูสอนนะคะ มากกว่ามั่นใจเลยเพราะว่าเปลี่ยนหน้าคนไปแล้ว แล้วก็ตอนแรกที่มาเรียนเนี่ยประทับใจเพราะหน้าตัวเองเปลี่ยนเล่าเรื่องวันแรกที่เรามานวดแล้วเราเปลี่ยนแล้วแบบร้องไห้กันตื่นเต้น
ค่ะ เปลี่ยน ค่ะ
ใช่ไหมวันนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
ใช่ค่ะใช่ คือวันนั้นเนี่ยต้อง
เป็นครูสอนสักคิ้วนะคะ
ค่ะ
เรียนมาจากประเทศจีนเลยเกาะสมุยจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คราวที่แล้วมาเรียนสปาเวียดนาม กลับไปลูกค้าเยอะแล้วก็เรียนนวดหน้ายกกระชับแบบใช้มือและกัวซาเทคนิคพิเศษของที่นี่ขนลุก
ค่ะ
เล่าให้ฟังว่าลูกค้าเนี่ยหน้าเปลี่ยนหลายคนเลยนะคะ ไม่ใช่คนเดียวแล้วก็เขาลือไปทั้งเกาะสมุยเลย
ค่ะ หน้านะคะผิดรูปมาหลังจากที่ทำไปแล้ว2วันนะคะหลังจากที่เขาเดนน้ำเหลืองเรียบร้อยปุ๊บหน้ายุบปุ๊บเข้าเรีย้วเลยคางเคิงออกมาหมดทุกอย่างกลับสู่สภาพเดิมเหมือนตอนที่อายุ20อีกครั้งหนึ่ง
อืม โอ ลูกค้าติด
ลูกค้าติดตอบรับเลยค่ะ
ลูกค้าต้องขอมาทำอีกเรื่อยๆเลยนะคะทั้งที่บอกว่าเฮ้ยอีกสัก 2 สัปดาห์ค่อยเจอกันลูกค้าขอทำทุกสัปดาห์
เรื่อยๆ ใช่ค่ะ ค่ะ
จนตอนนี้เนี่ยคนจองกันล่วงหน้าเท่านั้นถึงจะได้ทำจริงไหมคะ
ถูกค่ะ
รอบนี้เป็นรอบที่2มาเรียนวิชาอะไรคะ
วันนี้มาเรียนผัดเซลล์ผิวนะคะต่อยอดจากยกกระชับนะคะด้วยโคซาไปจากเฉวงแล้วก็บ่อผุดนะคะอยู่ซอยบ่อนไก่เลยเข้าไปจะเจอเรานะคะ
ต้องจองเท่านั้นนะคะ ชื่อหมออะไรคะ
ค่ะ แคทค่ะอาจารย์สอนเข้าใจจากวันแรกที่เราเข้าใจแล้วไปทำผลงานออกมามีได้การตอบรับที่ดีแล้วพอวันนี้เรามาเติมเต็มความรู้ให้มากยิ่งขึ้นเพื่อจะเตรียมตัววางแผนที่จะเป็นเทรนเนอร์แรกที่เรามาเนี่ยหน้าของแคทไม่ได้เป็นแบบนี้เพราะว่าเคยมีปัญหาเรื่องของการเป็นเคยเป็นอัมพฤกษ์ค่ะแล้วนอนติดเตียงเกือบปีค่ะแล้วทีนี้หน้าเราก็เลยเปลี่ยนรูปด้วยทุกสิ่งส่วนของร่างกายไม่ว่าจะเป็นกระดูกหรือว่าเซลล์บนผิวหน้าของเรามันยึดแล้วมันก็ไม่สามารถคลายกลับมาได้พอวันแรกปุ๊บได้ความรู้ว่าการยกกระชับแล้วก็การเดนต่อมน้ำเหลืองทั้งหมดบนใบหน้ามันสามารถคลายกล้ามเนื้อคลายทุกส่วนทุกอย่างไขมันออกหมดวันรุ่งขึ้นปุ๊บหน้าค่อยๆเปลี่ยนออกมาค่ะครั้งแรกเห็นเลยว่าหน้าตัวเองเปลี่ยนจริงเลยกล้าที่จะแบบทั้งตัวทั้งใจไปเลยค่ะเต็มที่ไปเลยค่ะในเมื่อตัวเราเปลี่ยนได้เราก็สามารถเปลี่ยนให้คนอื่นสวยได้เช่นกัน
อืม อื ม อืม
ค่ะ
เดี๋ยวจะแนบรูปหน้าวันแรกมาให้ดูนะคะ เพราะตอนนี้สวยมากเลยละสายตาไม่ได้เลยหน้าสวยแล้วดูเด็ก
ค่ะ
ดูแบบเด็กย้อนไปเป็นสิบสิบปีแตกต่างจากวันแรกมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เกาะสมุยนะคะ ตอนนี้มีเฮนะใครอยากเปลี่ยนหน้าด้วยมือ
ค่ะ
พลังนวดนะคะที่ใช้กัวซาแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมของสถาบันมีสาขาที่เกาะสมุยแล้วนะคะ
ค่ะ happy มีความสุขแล้วก็จะนำความรู้ที่ได้จากสถาบันนะคะไปใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็
อืม
จะไปสร้างคุณภาพของงานออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
อ่า